สวัสดีคาวบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับอยู่กับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับเช่นเดิมครับ5คู่ที่ผมได้เลือกคัดสรรมานะครับก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันก่อนครับ ผลฟุตบอลเมื่อวาน 5 คู่นะครับคู่แรกครับเวสต์แฮมชนะ 2-0 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่2ครับลาซิโอชนะ 3-0 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่3ครับเลเวอร์คูเซ่นชนะ 3-2 คู่นี้เสียครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่4ครับผมลองลีเกียที่2ลูกคู่นี้ยกนะครับส่วนคู่ที่5ครับคู่ VVIP คู่นี้ครับผมเลือกต่อราคาที่ลูกครึ่งควบ2คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับส่วนผลบอลที่ผมกดบินตามที่ผมเลือกไปเน้นๆนะครับก็จะมี3คู่คู่แรกเน้นไปที่ลาซิโอคู่นี้เพื่อนๆก็จะได้รับด้วยนะครับก็ กินเต็มครับคู่ที่2ครับเป็นคู่ VVIP นะครับ PSV กินครึ่งหนึ่งนะครับส่วน VVIP อีก1ตัวที่จะได้รับเฉพาะสมาชิก VVIP นะครับคู่นี้ผมไปที่บาเซิลนะแล้วก็เป็นบาเซิลพลิกกลับมาชนะ 3-2 คู่นี้ก็กินเต็มไปอีกครับส่วนแนวทางสเต็ปนะครับที่สมาชิก VVIP ได้รับนะครับก็มี2ชุดชุดแรกครับพอหอมปากหอมคอนะครับบวกมาอยู่ 2,000 กว่าบาทนะฮะมีตัวหนึ่งที่เสียครึ่งนะครับแหมมันน่าเสียดายนะครับส่วนอีก1ชุดนะครับก็บวกไปอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทนะครับก็มีกินครึ่งไปตัวหนึ่งนะครับก็สำหรับสมาชิก VVIP ที่ได้ตามกันนะครับก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปครับถ้าท่านใดสนใจที่จะเป็นสมาชิก VVIP นะครับก็สามารถสมัครกันได้ที่ LINE ครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ ที่ QR Code ครับสามารถสแกนและส่องเพื่อเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับเพื่อสมัครเป็นสมาชิก VVIP นะครับ ส่วนสมาชิก VVIP ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งนะครับทีเด็ด VVIP แล้วก็แนวทางบอลสเต็ปที่พร้อมเสิร์ฟให้ทุกๆท่านในทุกๆวันเลยนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ฮะวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างสตุตการ์ดฮะเจอกับไมน์ 05 คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา 2:30 ครับเตะกันที่สนาม Mercedes-Benz Arena นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับก็ถ้าหากท่านใดครับต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ ที่ QR Code ครับสามารถสแกนและส่องเพื่อเพิ่มผลเพื่อนๆเพื่อรับทัศนะทีเด็ด VVIP นี้ได้เลยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างกายาลี่ครับเจอกับซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้เป็นฟุตบอลศึกกันโชเซเรียอานะครับจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเตะกันที่สนามยูนิโปโดมุสนะครับผมเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับชาวบ้านครับกายาลี่ฮะอยู่อันดับที่ 19 รองบวยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกมครับยิงได้ 15 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับ ส่วนฝั่งซาแลนิตาน่านะครับอยู่อันดับที่ 20 เลยนะครับ แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 10 เกมครับ ยิงได้ 10 เสียไป 28 ประตู มีอยู่ 7 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกันครับ 4 ครั้งย้อนหลังกลับไปนะ เป็นฝั่งกายาลีเอาชนะไปได้ 3 ครั้งครับ แล้วก็เป็นฝั่งซาแลนิตาน่าชนะไปได้ 1 ครั้งครับ โดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่กายาลีฮะเปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่าไป 3-0 นะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เมื่อปี 2016 เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งกายาลี่นะครับชนะไปได้ 1 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 6 เกมครับ โดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่กายาลี่บุกไปยันเสมอซัสซาโลไว้ได้ 2-2 ครับ ส่วนฝั่งซาแลนิตาน่านะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะไปได้ 2 ครั้งครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 7 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านแพ้ให้กับซามโดเรียไป 2-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านอย่างกายาลี่จะไม่มีเซบาสเตียนวาลูเควิชดิเอโกโกดิน มาโกล็อก เปาโลฟาลาโก ลิคาโด ลาติเนติ ดาเมียซิเต แล้วก็ดิเอโกฟาริอัสครับ ก็ค่อนข้างจะมีผู้เล่น มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ชาวเกาะกายาลี่ภายใต้การคุมทีมของ วอเตอร์มาซารีนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับโดยที่ตรงกลางวันนี้ครับจะวางอัลเบโต กาซี่กับอเล็กซานโด เดโอล่านะครับเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้แล้วก็ คู่หน้านะครับวันนี้ใช้เจ้าไปโดจับคู่กับบอเดเกอิต้าครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับซาแลนิตาน่าภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโนโกลันตูโอโนนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยวันนี้จะไม่มีอันโตนิโอลูโซเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็จะมีมาเตโอลูเจลี่เฟเดริกเวเชลี่สเตฟานสตาลเบิร์กมามาดูคูริบาลีนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 รายนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ โดยวันนี้ครับคาดว่าซาลานิตาน่าจะวางระบบ 4-3-1-2 นะครับ โดยวันนี้ครับอาจจะส่งแนวรุกตัวเก่าอย่างฟองลิเบอรี่นะครับลงเล่นในวันนี้แล้วก็จะมีคู่หน้านะครับจะใช้เซดิกกอนโดจับคู่กับชิมินะครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมมีผลงานที่ย่ำแย่พอๆกันเลยนะครับแล้วก็โคจรมาเจอกันนัดนี้นะครับซึ่งทั้งสองทีม5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นกายาลี่นะครับไม่ชนะใครใน 5 นัดนี้นะครับแพ้ไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมครับส่วนซาแลนิตาน่านะครับชนะไป1นะครับแล้วก็แพ้ไป4เกมผลงานก็ค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับแต่เรามาดูคุณภาพของตัวผู้เล่นนะครับกับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างไกลี่ได้เล่นในบ้านวันนี้เนี่ยก็จะมีทีเด็ดทีขาดมากกว่าซาลานิตาน่าที่ช่วงหลังนี้นะครับเป็นการแพ้ 3 นัดรวดเลยนะครับส่วนเกมล่าสุดของกายาลี่นะก็มีผลงานที่ดูดีเลยทีเดียวครับจากการที่ไปเสมอซัสโซโลมาได้ 2-2 เนี่ยผลงานภายในทีมก็กระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างกายาลี่นะครับต่อปปนะครับจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าวันนี้ครับจะขี้เหร่สุดเลยนะกายาลี่จะทำได้เพียงแค่เสมอนะครับแต่ว่าถึงกระนั้นครับผมยังมองว่าเกมวันนี้กายาลี่ ที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับบวกกับจะมีตัวทีเด็ดทีขาดในการทำเกมลุกเนี่ยหากเทียบกับซาเลตาน่ากายาลี่ดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับผมมองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างกายาลี่เฉือนชนะฟันธง ไปที่คู่ที่ 3 นะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาครับเจอกับกรานาดาคู่นี้ครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนครับจะเตะกันที่สนามซานมาเมสบาเลียครับเตะกันในเวลาตี 3ตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับแอตเลติกบิลเบาฮะอยู่อันดับที่ 8 ครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ4ฮะเสมอ 7 แพ้ไป 2 เกมครับยิงได้ 11 เสียไป 8 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนครับส่วนกรานาดานะครับอยู่อันดับที่ 17 ครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 6 เกมครับยิงได้ 12 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 11 คะแนนครับ สำหรับ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับผลงานที่เจอกันครับนับย้อนกลับไป10 นัดหลังสุดนะครับ เป็นฝั่งบิลเบาครับชนะไปได้ 5 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งกราดาเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับ เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นบิลเบาฮะเปิดบ้านเอาชนะกราดาไป2-1ครับ และเรามาเช็คฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งบิลเบานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แอตเลติกบิลเบาฮะบุกไปเยือนเลบันเต้แล้วก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเลบันเต้ไป0-0ครับ ส่วนกานาดานะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกานาดาชนะไป 2 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับ โดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่กานาดาเปิดบ้านแพ้กับทีมจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดไป 4-1นะครับโดยที่นัดนี้กานาดามี ผู้เล่นเหลือเพียงแค่ 10 คนนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งแอตเลติกบิลเบานะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้นะครับจะไม่มีดานี่วิเวียน เปรูโนลัสโคไอยูริเบชิเช่แล้วก็อาเซียบิยาลิเบนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับวันนี้คาดว่ามาเซลิโนกุนซือของทีมนะครับจะมาด้วยระบบ 4-4-2 นะครับโดยที่จะมีตัวทีเด็ดในแนวรุกนะครับก็จะเป็นอินยากิวิลเลียมลงเล่นคู่หน้ากับลาอูกาเซียนะครับโดยที่ตรงกลางตัวปั้นเกมวันนี้นะครับจะใช้ ดานี่กาเซียกับอีเคมูเนียอินนะครับส่วนฝั่งกรานานะครับภายใต้การคุมทีมของโรเบิร์ตโมเรโนนะครับนัดนี้จะไม่มีวิกตอร์ดิอาสครับโดมิงกอสดูอาเดลุยส์มิยาแล้วก็อิสมาลุยส์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บและอีกหนึ่งรายครับที่ติดโทษแบนจากนัดที่แล้วก็จะเป็นมอนซูนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ากรานาดาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับ โดยที่ตรงกลางนะครับจะใช้มักซิมโกนาลองจับคู่กับยานเอเตเก้นะครับ แล้วก็คู่หน้าในวันนี้นะครับจะใช้หลุยส์ซัวเรสครับลงเล่นคู่กับดาวยิงตัวเก๋าวัย 39 ปีนะอย่างคอเก้โมลิน่าครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็บอกว่าแม้ว่าเจ้าบ้านนะครับจะมีอันดับที่ดูดีกว่านะครับแต่ระยะหลังเนี่ย เป็นบิลเบานะครับที่มีฟอร์มที่แผ่วพอสมควรนะครับเนื่องจาก4นัดหลังสุดนะฮะเป็นฝั่งบิลเบาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับและฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดครับเป็นเกมที่เสมอกับเลบันเต้ไป 0-0 ซึ่งเป็นเกมที่จริงๆแล้วบิลเบาน่าจะเก็บ 3 แต้มเนื่องจากเลบันเต้นะครับอยู่อันดับที่ 19 นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนั้นก็ทำให้บิลเบาฮะ เสีย self ไปเหมือนกันนะครับสำหรับกานาน่านะครับฟอร์มการเล่นก็ลุ่มๆดอนๆนะครับส่วน 2 นัดล่าสุดเป็นเกมแพ้ 2 เกมรวดเลยนะครับก็จะเป็นแพ้ให้กับเอสปันยอนไป 2-0 แล้วก็เรอัลมาดริดไป 4-1 นะครับซึ่งหากมองฟอร์มและ ทีมทั้ง2ทีมที่แพ้ไปเนี่ยก็ไม่แปลกครับเนื่องจากทั้ง2ทีมที่แพ้มานะครับอย่างมาดริดกับเอสปันยอนก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับซึ่งเกมวันนี้คาดว่ากานาดานะครับจะมาสร้างความลำบากใจให้กับบิลเบาไม่น้อยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ฝั่งแอตเลติกบิลเบาครับต่อ 1 ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับน่าจะ มายันบิลเบาไว้ได้เนื่องจากบิลเบาระยะหลังเนี่ยฟอร์มตกเลยนะครับแล้วก็กรานาดาเองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีฟอร์มที่ดีมากนักแต่เชื่อว่าเกมวันนี้นะครับเรทราคา 1 ลูกเนี่ยผมมองว่าถ้ากรานาดาจะแพ้นะครับจะแพ้เพียงแค่เม็ดเดียวนะครับกับ มีลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้กรานาดาจะมายันเสมอบิลเบาไว้ได้ฟันธง ไปที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้ครับเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเตะที่สนามเดอะฮอลล์ทอนสเตเดียมเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะแข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 4 เกมครับยิงได้ 27 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 33 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 นะครับส่วน Nottingham Forest นะครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ไป 7 เกมครับยิงได้ 24 เสียไป 23 ประตูมีอยู่ 24 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกันนับย้อนกลับไปฮะ10 นัดหลังสุดนะครับเป็นฝั่ง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับชนะไป 3 ครั้งครับเสมอกันไป 3 แล้วก็เป็นฟอเรสต์ชนะไป 4 ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เวสต์บรอมวิชฮะเปิดบ้านเสมอกับฟอเรสต์ไป2-2 เมื่อปี 2020 นะครับ และเรามาเช็คฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านครับเวสต์บรอมนะครับชนะไป 4 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เวสต์บรอมบุกไปเสมอกับแบล็กพูลมา0-0 ครับ ส่วนฝั่งฟอเรสต์ครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับลูตันทาวน์ไป0-0 นะครับ โดยที่เกมนี้ฟอเรสต์เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเวสต์บรอมนะครับภายใต้การคุมทีมของวาเลเรียงอิสมาเอลนะครับ ก็ต้องบอกว่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเจคลิเวอร์มอร์นะครับที่ติดโทษแบนนะครับ แล้วก็โดยที่วันนี้ครับคาดว่าอิสมาเอลครับจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดยที่3ประสานในแดนหน้านะครับจะใช้คัลลัมโรบินสันนะจอร์แดนฮิวกิลแล้วก็คาเรนแกนครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับฟอเรสต์นะครับในเกมวันนี้ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนวันนี้จะไม่มีแจ็คโคแบ็กนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับและจะมีข่าวดีตรงที่ว่าจะได้และเอาเยสนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมในวันนี้นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าฟอเรสต์นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยที่ตัวรุกจะใช้โจลอรี่กับแบนเนนจอห์นสันนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะใช้ลูอิสแกบเบนนะครับ มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะช่วงหลังนี่ฟอร์มก็จะหลุดไปหน่อยนะครับเนื่องจากผลงาน5นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่สถิติการเล่นในบ้านของเวสต์บรอมนะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับจากการที่เล่นไป9นัดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง6นัดนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครใน9นัดเลยนะยิงไป16เสียแค่5ประตูเองนะครับ ส่วนฝั่งฟอเรสต์นะครับการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ9นัดเนี่ยชนะไป4ครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับยิงได้14เสียไป8ประตูก็ฟอเรสต์ก็ยังเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนแบบทรงๆนะครับ แต่สำหรับคู่นี้นะครับผมยังมองว่าการที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับฟอร์มบูมมาแล้วนะเนี่ยเกมวันนี้นะมีโอกาสดีนะที่จะอาจจะกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากมาเจอทีมอย่างฟอเรสต์ถึงแม้ฟอเรสต์จะแข็งแกร่งใน5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นทีมที่หนักไปทางเสมอแล้วก็ยิงประตูได้น้อยนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเวสต์บรอมต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับผมยังเอ็นเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมนะครับเชื่อว่าวันนี้ครับ เวสต์บรอมจะเฉือนชนะในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็คาดว่า3แต้มเนี่ยจะอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับฟันธง มาที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นคู่ระหว่างลองครับเจอกับอองเช่สำหรับคู่นี้นะเป็นคู่ฟุตบอลรายการลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ จะเตะกันที่สนามเฟลิกโบรัสสตาร์ทนะครับ เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับชาวบ้านครับลองครับอยู่อันดับที่ 4 ครับ แข่งไปแล้ว 14 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมครับ ยิงได้ 25 เสียไป 18 ประตู มีอยู่ 24 คะแนนครับ ส่วนอองเช่ครับทีมเยือนนะอยู่อันดับที่ 6 ครับ แข่งไปแล้ว 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ไป 3 เกมครับ ยิงได้ 20 เสียไป 16 ประตู มีอยู่ 21 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head คู่นี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกันครับ นับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดนะครับ เป็นฝั่งลองครับชนะไปได้ 1 ครั้งครับ เสมอกันไป 6 แล้วก็เป็นอองเช่ฮะชนะไป 3 ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อองเช่เปิดบ้านเสมอกับลองไป 2-2 ครับ และเรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของลองนะครับชนะไป 6 ครั้งครับแล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลองฮะบุกไปแพ้ให้กับแบดไป 4-0 นะครับส่วน 10 นัดหลังสุดของอองเช่นะครับชนะไป 2 ครั้งครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อองเช่ฮะเปิดบ้านชนะลอริยองไป 1-0 นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งรองครับเจ้าบ้านนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะได้ฟอริยองโชโตกากองหน้าตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมานะครับแต่ก็จะเสียผู้เล่นอย่างอาโนกาลิมุนโดกองหน้าอีกหนึ่งรายนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับผมโดยคาดว่าวันนี้ครับลองจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับและจะใช้กาเอลกากูต้าลงเล่นเป็น playmaker และจะใช้คู่หน้าเป็นโชโตกากับอิกนาดิอุสกานาโกนะครับส่วนฝั่งอองเช่นะครับจะไม่มีอับดุลไลบัมบ้านะกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าจะมีข่าวดีก็คือเกมวันนี้จะได้อังเคโลฟูจินีมิดฟิลด์คนสำคัญนะพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าอองเช่จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับคู่หน้าจะเป็นโมเมดอารีฮะจับคู่กับโซฟิยานบูฟาวครับผมเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับเรียกได้ว่าผลงานของทั้ง2ทีมนะครับก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งฝั่งเจ้าบ้านอย่างรองครับมีเกมในบ้านค่อนข้างจะเหนียวแน่นและแข็งแกร่งนะครับจาก 7 นัดเนี่ยรองชนะไปได้ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับยิงได้ 15 เสียไปเพียงแค่ 6 ประตูในบ้านตัวเองนะครับผิดกับอองเช่นะครับที่ 7 เกมเยือนเนี่ยชนะไปแค่ 1 ครั้งครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของอองเช่นะครับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเรทราคาวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านรองต่อครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าการที่รองได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็จะมีผลงานที่ดีเนี่ย สืบเนื่องมาจากแฟนบอลบรรยากาศในสนามนะครับทำให้รองเนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษเวลาเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับ ผิดฟอร์มกับฝั่งอองเช่นะครับที่ ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าการที่ลองได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีเกมรุกที่ดูมีสีสันนะครับแล้วก็เกมวันนี้ครับคาดว่าลองครับจะปิดจ็อบเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับคู่แรกครับเป็นสตุตการ์ดกับไมค์นะครับคู่นี้เป็นคู่ VVIP นะครับก็สามารถแอดไลน์นะ @jos88 นะฮะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับแอดเข้ามาเพื่อสอบถามทัศนะตัว VVIP กันได้นะครับคู่ที่2ครับกายาลีกับซาแลนิตาน่าคู่นี้ผมเลือกไปที่เจ้าบ้านอย่างกายาลี น่าจะปิดจ็อบได้ครับคู่ที่3นะครับบิลเบากับกราดานะครับคู่นี้ผมไปบอลลองอย่างกราดานะครับคู่ที่4เวสต์บอมวิดอัลเวนกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมเลือกที่อยู่ฝั่งต่ออย่างเวสต์บอมและคู่ที่5ครับรองกับอองเช่ในศึกลีกเอิงคู่นี้ผมมองว่ารองเจ้าบ้านน่าจะเก็บ3แต้มได้ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับและที่ไลน์นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และที่ QR code นะครับสแกนนะฮะเพื่อเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับผมก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งนะฮะพร้อมเสิร์ฟให้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับเป็นสมาชิก VVIP นะครับ ก็จะได้รับทั้งทีเด็ดบอลเต็งและทีเด็ดบอล VVIP ทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ป นะครับจัดให้ทุกๆท่านในทุกๆวันเลยครับผม การวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ